ลาเต้ยกขาขึ้น โอ้ยกินเก่งจังลาเต้ ลาเต้สวบเอาสวบสวบลาเต้สวบสวบ ลาเต้สวบ หัดกินเองจะได้เก่งๆขี้เกียจป้องนมแล้ว กินเยอะๆเดี๋ยวป้าป้านะอามาลุมเอ้ยนะป้านะอามา มากิน เดี๋ยวไม่ได้กินนะ เก่งมาก กินเยอะๆโอ้ย อร่อยอร่อย